สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในพระคัมภีร์1เปโตรบทที่1ข้อ17นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าผู้ทรงพิพากษาผมอยากจะอ่านจาก 1971 TNCV แล้วก็ไทยคิงเจมส์นะครับบอกว่าถ้าท่านอธิษฐานขอต่อพระองค์เรียกพระองค์ว่าพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทุกคนตามการกระทำของเขาโดยไม่มีอคติจงประพฤติตนด้วยความยำเกรงตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในโลกนี้ TNCV บอกว่าในเมื่อท่านทูลขอต่อพระบิดาผู้ทรงตัดสินการกระทำของแต่ละคนโดยไม่ลำเอียงจงดำเนินชีวิตด้วยความเคารพยำเกรงในฐานะที่เป็นคนแปลกหน้าในโลกนี้ไทยคิงเจมส์บอกว่าและถ้าท่านอธิษฐานขอต่อพระบิดาผู้ทรงพิพากษาทุกคนตามการกระทำของเขาโดยไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดเลยจงประพฤติตนด้วยความยำเกรงตลอดเวลาที่ท่านอยู่ในโลกนี้พระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าเมื่อพระเจ้าพิพากษานะครับอันที่หนึ่งครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระเจ้าทรงพิพากษาตามการกระทำสังเกตในตอนนี้บอกว่าถ้าท่านอธิษฐานต่อพระองค์ผู้ทรงเรียกพระองค์ว่าผู้พิพากษาตามการกระทำของเขาขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงพิพากษาการกระทำหมายความว่ายังไงครับไม่ได้หมายความว่าความคิดของเรานั้นพระเจ้าไม่จัดการนะครับแต่นั่นแหละครับเมื่อเราอยู่ที่ความคิดมันจะส่งผลมาเป็นการกระทำของเราและพระเจ้าทรงจัดการเราตามการกระทำไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าไม่ทราบความคิดของเรานะครับนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจสิ่งที่เราทำลงไปนั่นแหละครับจะต้องรับการพิพากษาจากพระเจ้านั่นเองนะครับถ้าเราต้องการอยากจะเห็นการกระทำของเราถูกต้องเริ่มต้นที่ความคิดของเรานะครับเพื่อมันจะไม่ได้เป็นการเสแสร้งแกล้งทำแต่มันจะเป็นการออกมาจากชีวิตของเราจริงๆและพระคัมภีร์ได้บันทึกในตรงนี้บอกว่าพระเจ้าพิพากษาการกระทำของเขาการกระทำของเขาในโลกนี้ก็ต้องรับเหมือนกันครับเพราะว่าพระคัมภีร์ในสดุดีบท7ข้อ11บอกว่าพระเจ้าทรงประทานคำพิพากษาทุกวันซึ่งหมายความว่าเราจะต้องรับผลในโลกนี้และขณะเดียวกันต้องรับผลในโลกหน้าด้วยในโลกหน้าไม่ได้หมายถึงว่าเราพิพากษาตัดสินตกนรกไปไม่ใช่นะครับเพียงแต่เราจะขาดบำเหน็จในพระเจ้านั่นคือประการที่1ครับทรงพิพากษาตามการกระทำประการที่2ครับก็คือทรงพิพากษาโดยไม่ลำเอียงพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าพระเจ้าผู้พิพากษาตามการกระทำของเขาโดยไม่มีอคติพระคัมภีร์ใช้คำว่าอคติในฉบับ 1971 ในฉบับ TNCV ใช้คำว่าไม่ลำเอียงไทยคิงเจมส์ก็ใช้คำว่าไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดหมายความว่ายังไงครับทั้ง3ฉบับนั้นมันสนับสนุนกันมากครับว่าเวลาที่พระองค์ทรงพิพากษาเราพระองค์ไม่ได้เข้าข้างใครและพระองค์ไม่ได้มีคำว่าอคติเนี่ยนะครับไม่ได้อคติเกิดจากอะไรครับจากการที่เราใส่ข้อมูลผิดๆเข้าไปเราไม่ต้องกลัวว่าพระเจ้าจะรับข้อมูลอะไรผิดๆมานะครับไม่ต้องไปฟ้องพระเจ้าสำหรับคนนั้นคนนี้คนนู้นเพราะพระเจ้าไม่เหมือนมนุษย์ครับมนุษย์พอรับข้อมูลผิดๆก็ตัดสินคนอื่นแบบไม่ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในจุดนี้เหมือนกันพระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยนะครับเวลา จะตัดสินอะไรก็ตามก็ต้องตัดสินตามความยุติธรรมไม่ใช่ลำเอียงนะครับพระคัมภีร์บอกว่าทุกคนต้องอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระเจ้าและแน่นอนเมื่อทุกคนอยู่หน้าบัลลังก์ของพระเจ้านั้นพระคัมภีร์ใน2โครินธ์บทที่5ข้อ10บอกว่าเพื่อทุกคนจะรับสมกับที่ประพฤติในร่างกายนี้แล้วแต่จะดีหรือชั่วคำว่าร่างกายกำลังบอกว่าเรามีชีวิตจำกัดในโลกนี้เมื่ออยู่ในโลกนี้มีความจำกัดมาก เราเองจะต้องระมัดระวังเพราะหลังจากโลกนี้แล้วก็ไม่ต้องมาคิดเรื่องนี้อีกต่อไปแต่ท่านเองจะต้องลำบากในช่วงหนึ่งละครับต่ออันที่3ก็คือจงประพฤติตนด้วยความยำเกรงพระเจ้าพิพากษาเราตามกรรมกระทำพระองค์ทรงพิพากษาโดยไม่ลำเอียงดังนั้นเองเมื่อเป็นเช่นนี้เราต้องประพฤติตนด้วยความยำเกรงพระคัมภีร์ได้คำว่ายำเกรงเนี่ยน่าสนใจมากนะครับคำว่ายำเกรง phobos เนี่ยนะครับใช้หลายครั้งอันแรกเนี่ยนะครับอยากจะให้ดูในมัทธิวบท14ข้อ26เนี่ยนะครับก็คือตอนที่สาวกเห็นพระเยซูเดินมาบนทะเลก็ตกใจกลัวนึกว่าผีและพระคัมภีร์ใช้คำเดียวกันนะครับประพฤติตัวด้วยความยำเกรงหมายถึงว่าพระองค์มีฤทธิ์อำนาจมากและเรากลัวเพราะพระองค์มีฤทธิ์อำนาจมากในมัทธิวบท28ข้อที่8ตอนที่ผู้หญิงเหล่านั้นไปที่อุโมงค์ก็เขามีบอกว่าทั้งกลัวและยินดีความกลัวของเราเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่ากลัวแบบกลัวผีอย่างที่เราได้กล่าวไปนะครับแต่มันกลัวและยินดีเพราะอะไรครับเพราะรักพระองค์ด้วยพอเรารักพระองค์พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายพระองค์มีฤทธิ์อำนาจก็เลยมีความรู้สึกกลัวแต่ในความกลัวนั้นก็เต็มไปด้วยความยินดีเพราะมีความรักอยู่ภายในในยอห์นบทที่20ข้อ19สาวกปิดประตูอยู่พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จเข้ามาเมื่อพระองค์ทรงยืนท่ามกลางเขาเขาก็ตกใจนะฮะแต่ว่าเขากลัวใครครับพระคัมภีร์ในตอนต้นบอกว่าเขากลัวพวกยิวเขากลัวพวกยิวจึงมาอยู่ในห้องชั้นบนและอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าครับต้องตั้งคำถามกับตัวเองวันนี้ว่า เราดำเนินชีวิตเหมือนกับสาวกไหมที่แอบแอบซ่อนๆแล้วมีความกลัวแต่ไม่ได้กลัวพระเจ้าแต่กลัวคนมากกว่าปัจจุบันนี้หลายคนเกรงใจมนุษย์นะฮะผมเคยเจอคนหนึ่งดูดบุหรี่นะฮะเขาดูดบุหรี่แทนที่เขาจะกลัวพระเจ้ากับกลัวผมนะฮะจริงๆดูดบุหรี่ ผิดถูกอะไรก็ตามนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดแต่ถ้าทำอะไรก็ตามเราต้องจิตสำนึกของเราต้องถูกต้องผมไปปั๊บเนี่ยเขาดูดบุหรี่เขาก็เอาบุหรี่เนี่ยลงไปข้างล่างแต่ควันก็ลอยขึ้นมานะครับนั่นเองแปลว่าเขาเองนั้นกลัวสายตาผมแต่ไม่กลัวสายพระเนตรพระเจ้าดังนั้นเองวันนี้เนี่ยนะครับเราทำอะไรก็ตามให้เรารู้ว่า 1 พระเจ้าทรงพิพากษาตามการกระทำ 2 พระองค์ทรงพิพากษาโดยไม่ลำเอียง 3 จงประพฤติตนด้วยความยำเกรงพระเจ้าเพราะพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่น่าคล้ามกลัวและเต็มไปด้วยความรักและทรงรักเราทั้งหลายจริงๆขอพระเจ้าอวยพรครับ